ต้นไม้โดนตัดออกไปแล้วนะคะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหแม่นุก วานให้พี่บ้านใกล้มาตัดให้นะคะ เพราะว่า มันเป็นรกๆทึบๆยังไงก็ไม่รู้นะคะแม่นกกลัวหน้าฝนเนาะ จะมีสัตว์มีพิษอะไรมาซุกอยู่แม่นกเลยตัดออกให้มันโล่งๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ โล่งไหมคะ เด็กๆก็จะได้เล่นกันวิ่งเล่นกันได้นะคะ เอ่อก่อนอื่นแม่นกดีใจมากๆนะคะแม่นกกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ คือคุณป้าพะเยากับคุณป้าพยอมนะคะ ที่ท่านได้เมตตา สนับสนุนมาให้แม่นกได้ไปซื้อข้าวสารมาให้คุณยายจูนะคะ เดี๋ยวจะมีภาพของคุณยายจู ที่นุกรวมๆภาพมาให้ชมเพื่อที่นุกจะพูด ประกอบการบรรยายของนุกเนี่ยค่ะ คือเนี่ยค่ะที่นุกไปถ่ายคลิปคุณยายไว้ คือ จำนวนเงิน สามพัน นะคะ สามพัน บาท นุกจะซื้อกระสอบใหญ่ให้คุณยายเลยนะคะ ข้าวสารแล้วก็อาหารเม็ดกระสอบใหญ่ด้วย เนี่ยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวต้องกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะคะ คุณป้าพยอมคุณป้าพเยาขอให้ท่านและครอบครัวนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปไม่เจ็บไม่จนนะคะ แล้วก็มีพี่อีกท่านหนึ่งพี่ เอฟ ซี ช่วยมาหนึ่งร้อยบาทแม่นุกก็กราบขอบพระคุณเช่นกันนะคะ ก็ เนี่ยแหละค่ะ คุณยายเนี่ย ไม่ได้มีรายได้อะไรนะคะ แล้ว ลูกส่งมาให้กินน่ะ คิดดูว่าคุณยายต้องกินทั้งคุณยาย ต้องแบ่งทั้งซื้อให้หมากิน ก็ต้องย่อมย่อมมันก็ย่อมที่จะไม่ไม่เพียงพออยู่แล้วใช่ไหมคะ หมาก็อาจจะได้กินแค่เล็กน้อย ได้กินแค่พอประทัง ไม่ได้อิ่มมาก ไม่ได้ไม่ได้อิ่มสักมื้ออะไรอย่างเงี้ย อาจจะได้กินแค่พอแบบ ให้ท้องมันไม่ร้องอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้เด็กจะได้กินอิ่มมากขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ได้มีท่านผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี หลายท่านที่ช่วยคุณยายเช่นกันนะคะ แต่ครั้งนี้นุกรู้สึกว่า ได้ช่วยมากนะคะ ได้ช่วยมาก อขอบพระคุณคุณป้าพยาวขอบคุณป้าพยอมอีกครั้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชมคลิปเด็กในบ้านไปเดี๋ยวนุกก็จะทำคลิปเสียงพูดไป คือตอนนี้สี่ทุ่มนะคะ ก็เสียงแหบเสียงแห้งก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วแม่นุกจะให้เงินสดคุณยายไปสักห้าร้อยบาท เพราะว่าแม่นุกสงสารทุกอย่างแม่นุกจะทำคลิปให้ชมหมดเลยนะคะ โปร่งใสนะคะ รอชมคลิปได้เลยนะคะ แต่พรุ่งนี้แม่นุกต้องทำงาน ถ้าแม่นุกได้ลงอ่าถ้าแม่นุกได้ไปเมื่อไหร่แม่นุกลงคลิปเมื่อนั้นนะคะ ก็ น่าจะไม่เกินวันเสาร์ เพราะว่า วันเสาร์เนี่ย คิดว่าเอาน้องไปทำหมันทับทิมกับแม่ดาวเนี่ย ว่ามันมีหลายเรื่อง เดี๋ยวจะพูดไปทีละเรื่องแล้วกันนะคะ อ่าคือคุณยายจูเนี่ย ที่ว่าคนขี้เหล้าเมายาถอยรถมาชนรถคุณยายน่ะ แล้วคุณยายได้ไปซ่อมอ่ะ คือสงสารมากนะคะ อันชนแล้วหนีนะคะ พวกเมาเหล้าอ่ะ พวก พวก โอ๊ย ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ คุณยายก็ได้ไปซ่อมเอง หมดประมาณ ห้าร้อยหกร้อยเนี่ยค่ะ นุกว่าจะเอาเงินตรงเนี้ยคืนให้คุณยาย เอาไว้ให้คุณยายน่ะ ได้ซื้ออะไรอร่อยๆกิน เพราะว่า เงินคนแก่นะคะ เงินผู้สูงอายุน่ะ คุณยายอ่ะ ได้เอามาซ่อมรถอย่างเงี้ยค่ะ แทนที่คุณยายจะได้ซื้ออะไรอร่อยๆกิน หรือว่าได้ซื้อให้หมากินเงี้ย มันก็มาเสียตรงนี้ไปโดยไม่มีประโยชน์ จากคนที่เห็นแก่ตัวนะคะ นั่นแหละค่ะ แม่นุกจะทำคลิปให้ชมทุกทุกอย่างที่แม่นุกซื้อนะคะ สามพัน บาทนี้นะคะ กราบขอบพระคุณคุณป้าพยอม คุณป้าพยาวอีกครั้งนะคะ ท่านก็เป็น เอฟ ซี จากแดนไกลเช่นกันนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ดีใจมากๆที่ จากแดนไกลนะคะ ท่านมองเห็นนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปหลายๆคลิปรวมกันด้วยนะคะ คลิปหวานๆที่แม่นุกถ่ายเอาไว้ แม่นุกเลยเอามาให้ชม แล้วก็ฟังแม่นุกพูดไปด้วยก็แล้วกันนะคะ ส่วนเรื่อง ทับทิมกับแม่ดาวนะคะ ก็ คุณหมอถามคุณหมอแล้ว เพราะว่า เพิ่งเพิ่งเพิ่งหยุดร้องติดสัตว์เนี่ย คุณหมอทำให้ได้ไหม คุณหมอว่าทำได้ ทำให้ได้ แต่ ถ้า ถ้าไม่สบายใจเรื่องมดลูกเขายังบวมอยู่หรือไม่บวมอยู่อะไร เพราะเขาเพิ่งหยุดร้องเงี้ย ก็ให้รอไปทำวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องรีบก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แม่นุกก็มาคิดดูว่า เอ๊ะ ก็จริงอย่างที่คุณหมอพูดนะ ก็เสี่ยงดูว่าเขาไม่น่าจะร้องขึ้นมาอีก ก็ลุ้นนะคะ ลุ้นแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นห่วงมดลูกเขานั่นแหละค่ะ แต่ก็ ไม่ต้องกังวลนะคะ ได้ทำแน่นอนนะคะ ได้ทำหมันแน่นอน เพราะ <laughs> พอจะหนักจะเบามันก็อยู่กับนุกนี่แหละค่ะ เพราะแมวอยู่กับนุก หนักก็คือถ้าไม่ทำหมันให้แมวนุกตายแน่ค่ะ นุกตายแน่ ออกลูกหลานมาอีกนุกตายแน่นะคะ ก็ขอบพระคุณในความเมตตาด้วยนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านช่วย สนับสนุนปิดเคสนะคะ ของของน้องทับทิมนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ของแม่ดาวมีแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณในความเมตตานะคะ ทุกๆความช่วยเหลือทุกช่องทางนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ พูดถึงเรื่อง อันนี้เป็นคลิปวันๆนะคะ แม่นุกบอกก่อนว่าแม่นุกเอาคลิปวันๆมาให้ชม เพราะว่า แม่นุกไม่มีเวลาถ่ายคลิปเด็กเลย วันนี้ก็เป็นครูเวรด้วย แล้วก็ กลับบ้านเย็นเลยนะคะ วันนี้กลับบ้านเย็นเลย ได้แวะซื้อ อ่า ข้าวสารที่ท่าน เอฟ ซี ท่านให้มาก่อนหน้านี้ หนึ่งร้อย บาทน่ะ ได้ซื้อไปให้คุณยาย อ่า คุณยายจู ห้ากิโล ข้าวสาร กิโลละ ยี่สิบ บาทนะคะ ข้าวเกษตรนะคะ เดี๋ยวมีคลิปให้ชมค่ะ อันนี้เป็น หนึ่งร้อย บาทที่อีกท่านที่ช่วยเหลือมานะคะ แม่นุกซื้อแล้ว ห้ากิโล ก็เอาไปให้เมื่อช่วงเย็นนะคะ ให้คุณยายจู คือ ห้า กิโลก็มีความหมายกับคุณยายมากนะคะ หมาได้กินเยอะเลยนะคะ คุณยายจะไปต้มนะคะ โอ้ แม่นุกสงสารนะคะ สงสาร บอกตรงๆว่าสงสาร เพราะว่า มีแต่คนรังเกียจ มีแต่คนไม่ชอบ มีแต่คนว่า อันนี้แม่ดำนะคะ แม่ดำ อันนี้เป็นคลิปวานๆนะคะ สมัยก่อนนู้นที่มาอยู่บ้านเช่าได้ประมาณไม่กี่เดือนนะคะ นั่นแหละค่ะ มีแต่คนว่า ไม่ชอบ ไม่ชอบที่คุณยายให้อาหารหมาจรเนี่ยค่ะ นั่นแหละค่ะ นุกก็เลยคิดว่า เอ้ย คุณยายเนี่ย หัวเดียวกระเทียมลีบเนาะ มีแต่คนว่าให้ อันนี้น้องมะขามนะคะ แล้วคุณยายก็ไม่ได้หยุดนะคะ คุณยายก็ไป ไปทำของแกทุกวัน เอาอา อาหารไปให้หมาจรกิน หมาจรก็ได้กินแค่พอได้กินนั่นแหละค่ะ เพราะว่าคุณยายไม่ได้มีเยอะนะคะ แต่ขอให้เขาได้กิน อ่า ตัวละนิด ตัวละหน่อย วันละมื้อ อย่างเงี้ยค่ะ นุกคิดว่าสวรรค์มีตาจริงๆนะคะ ที่ นุกอ่ะ ได้เป็นสื่อนะคะ ได้ช่วยเหลือ แล้วคุณยายจัวได้รับความช่วยเหลือ นุกคิดว่าความดีที่คุณยายทำอ่ะ อ่า กำลังย้อนกลับมาหาคุณยายแล้วก็เด็กๆ ได้อยู่ได้กินอย่างเงี้ยค่ะ ไม่นุกคิดอย่างนี้นะคะ คิดแบบนี้เลยว่า เออ มันถึงเวลาที่คุณยายจะได้รับความช่วยเหลือเนาะ อ่า ฟ้าคงมีตาจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ แม่นุก แม่นุกคิดอย่างนี้นะ แม่นุกคิดอย่างนี้ ไม่รู้ว่าทุกคนคิดต่างแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มา อ่า พูดคุย แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ นี่น้องบีจีนะคะ บอกก่อนนะคะ มันเป็นภาพสมัยวันวานนะคะ เอามาให้ชม นั่นแหละค่ะ อ่า คืออย่างบ้านกิมลัง บ้านน้องพลอยเนี่ย แม่นุก็เป็นสื่อให้ เพราะว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะมีสื่อ เขาก็ได้รับความช่วยเหลือ แม่นุก็คิดว่า เออ ความดีที่เขาทำมา ที่เขาเมตตาสัตว์จรเนี่ย อ่า ฟ้าคงมีตา คงถึงเวลาที่เขาจะได้รับความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาอันนี้เอาคลิปเด็กเมื่อเช้านี้นะคะ พาเด็กทำความสะอาดเป็นครูเวร เขาก็อายคุณครูด้วยนะ ก็ถ่ายคลิปเด็กๆน่ารักน่ารักมาให้ชมนะคะ เนี่ยแหละค่ะ คือความดีใจความภูมิใจของแม่นุกอีกอย่างหนึ่งคือได้เป็นสะพานบุญจากช่องของแม่นุกเอง ที่แม่นุกมีสื่อใช่ไหมคะ ที่แม่นุกมีสื่อแล้วได้ช่วยเหลือแตกสาขาออกไปอย่างเงี้ยค่ะ แม่นุกคิดอย่างนี้นะ แม่นุกคิดอย่างนี้ นั่นแหละค่ะ ให้คนที่เขาช่วยเหลือหมาแมวจรที่เขาไม่มีสื่อ เขาได้รับความช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะ นั่นเป็นความภูมิใจของแม่นุกจริงๆนะคะ แม่นุกกราบขอบพระคุณ ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ชมโฆษณาให้เด็กๆนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านมีกำลังท่านก็ช่วยเหลือนะคะ ถึงแม้ท่านหลายๆท่านจะช่วยเหลือมาจะจำนวนเท่าไหร่ ทุกช่องทางแม่นุกกราบขอบพระคุณและดีใจหมดนะคะ ดีใจหมดแม่นุกเอาคลิปหวานๆมาให้ชมนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณจะห้าทุ่มแล้วแม่นุกทำคลิปเสียง ก็ช้าหน่อยนะคะ วันนี้นะคะ ยังไงแม่นุกก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านอีกครั้งนะคะ ที่ไม่ลืมช่องถุงทองแมวสามขานะคะ มีช็อตหนึ่งของเหมียวเล็กนะคะ ฝากไปดูนะคะ ช็อตสั้นนะคะ ที่มีชื่อว่าสวยที่สุดในซอย โอ้โห คนติดตามประมาณ เก้าสิบ กว่าจะถึงร้อยแล้วนะคะ คนติดตามเพิ่มขึ้นมานะคะ ไปดูได้นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ฝากที่อยู่ไว้ ฝากอาหารนะคะ ท่านใดจะเมตตาอาหารทรายแมวให้เด็กๆ ทั้งเด็กจรนะคะ แม่นุกฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านอีกครั้งนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ